ข้อที่สามตะอาวุน นะตะอาวุนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายอายะห์กุรอานที่เราเตยได้เอ่ยมาสักครู่เนี่ยนะครับ วะตะอาวะนูอะลัลบิรริวัตตักวา นะครับไม่ใช่ว่าเราใช้เฉพาะกลุ่มคนหนึ่งกลุ่มคนใดนะระหว่างกลุ่มสองกลุ่มไม่ใช่ นะไม่ใช่เพียงขอไม่ใช่เพียงคำสอนแบบกว้างๆเจาะลึกลงไปเราเองในฐานะสามีภรรยาก็ต้องร่วมมือในเรื่องของการทำความดี นะครับต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องความดีบริจาคไปพร้อมๆกันทั้งสามีภรรยาเป็นคนใจกว้าง นะเรื่องละหมาดนะหรือสะกิดสามีในเรื่องของละหมาดสามีเราไม่ชอบไปมัสยิดสะกิดให้สามีไปมัสยิดสามีไม่ชอบละหมาดตะฮัจญุดสะกิดให้สามีละหมาดตะฮัจญุด ไม่ชอบอ่านกุรอานสะกิดให้สามีนะครับ อ่านกุรอานวะตะอาวานุร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการทำดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือตัวช่วยตัวสะกิดตัวเตือนเป็นหน้าที่ของภรรยาที่มีต่อสามี บางครั้งสามีเนี่ยนะครับนะ ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้ไม่ค่อยให้น้ำหนักไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะโดยเฉพาะคนที่นะครับไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่อยู่กับคำสอนของอิสลามเขาจะไปเรื่อยเปื่อยนะของเขาภรรยามีหน้าที่สะกิดสะกิดทุกวี่ทุกวันสะกิดทุกวี่ทุกวัน อาซียะห์เบนตีมุซาฮิมนะครับเป็นภรรยาของฟิรเอาน์ นะคำว่าตออัตเมื่อข้อที่สองที่เอ่ยมาสักครู่นะครับ แล้วก็เป็นนะครับการอดทนการตออัตที่ยิ่งใหญ่กับหน้าที่ของตัวเองที่มีต่อสามีที่เป็นกาเฟร อัลลอฮฺอักบัร ความยิ่งใหญ่ของอาซียะห์ในการตออัตเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะปฏิบัติสามีที่เป็นกาเฟรยิ่งใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันถ้าเราตะอาวุนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะ ทำความดีกับสามีของเราถึงแม้ภรรยาของเราเนี่ยแต่ถึงแม้สามีของเราเนี่ยไม่เอาไหนไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่ในเรื่องของศาสนาแต่ถ้าเราช่วยเหลือกันตักเตือนซึ่งกันและกันสักวันหนึ่งนะครับ สามีของเราก็จะเป็นคนที่นะครับตะอาวุนอะลัลบิริวัตตักวา ในทางกลับกันนะครับภรรยาก็เช่นกันถ้าสามีสั่งให้ร่วมมือในเรื่องของการบริจาคก็อย่าไปขวาง นะ สั่งในเรื่องของการละหมาดสั่งในเรื่องของการอ่านกุรอานก็อย่าไปปฏิเสธเพราะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันในการทำความดี นะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันนะไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งทำฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำฝ่ายหนึ่งทำฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำสามีนี่ทำอิบาดัตเต็มที่ภรรยาก็นะครับ นะตกขอบอย่างรุนแรงนะครับบางคนก็นะกุรอานก็ไม่เอาละหมาดก็ไม่ครบถือศีลอดก็ไม่เต็มนะครับบริจาคก็ไม่บริจาคนะครับฉะนั้น กุฟวนเนี่ยก็คือความเหมาะสมเนี่ยระหว่างสามีภรรยาเนี่ยต้องดึงต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางครั้งพื้นเพชีวิตของเรานะแต่ละคนเนี่ยพื้นฐานครอบครัวมาจากพื้นฐานที่ต่างกัน แน่นอน นะแต่บางคนรวยบางคนจนบางคนเรียนศาสนาบางคนไม่เรียนศาสนาแต่เรามาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยตะอาวันตะอาวานุในเรื่องของภรรยาที่มีต่อสามีและสามีต่อภรรยาต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจซึ่งกันและกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจำไว้